มาแล้วครับของฝากจากปากใต้นะครับ นี่ครับไม่รู้เป็นอะไรนะ น้องสาวสุดที่รักส่งมาให้บอกว่าเป็นผลไม้ โอ้สองสามวันก็มาถึงแล้วครับ จากสุราษฎร์นะครับ เนี่ย มาลุ้นกันนะครับ ส่งอะไรมาให้กินเนาะเนี่ย เห็นว่าเป็นเงาะเป็นอะไรเนี่ย โอ้ เงาะนะครับ เงาะโรงเรียนจากปากใต้นี่ เพื่อนๆดู โอ้โหรสชาติเป็นยังไงโอ้สดๆเลย จากสวนเขาเลยนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าจากสวนเขาเลย สดๆเลยนะเพื่อนๆนะ ดูนะครับ เดี๋ยวชิมให้ดู อื้อหือ เงาะผิวสวยมาก สดมากจากสวนเลย นี่นะครับ เงาะจากสวน ของแท้เลยครับเนี่ย ไม่ผ่านกระบวนการอะไร เก็บจากสวนมา โดยตรงเลย อืมไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง อื้อหือ กินสดๆนี่แหละครับ อื้อหือ อืม ปีนี้คุณกินเงาะยัง ทุเรียนกินแล้ว เงาะ อื้อหือ มา เดี๋ยวหาว่าไม่ชวน ลัง อืม น้องสาวร้านสาว ส่งมาจากสุราษฎร์นะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ยสามวัน วันนี้วันที่สามถึงพอดี อืม มันติดอ่ะส่งกันเสาร์ อาทิตย์จันทร์เอ้ยส่งใช่พูดสามวันนะ ส่งวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละวันนี้วันอังคารอืม แต่ก็ยังดูดีนะครับนะ ผิวยังสดสวยเลย อื้อหือ เนี่ย เงาะ สดๆเลยฮะเนี่ย ของแท้ของแท้ อื้อหือ ผลไม้ตามฤดูกาล อื้อหือ อร่อยมาก ขอบคุณน้องสาวที่ส่งมาให้ ขอบคุณโอกาสที่ส่งมาให้ลุงกินนะ อืมจะกินให้หมดเลยไปดู ไม่ให้เหลือเลย อืม สี่วันหมดเนี่ยลังหนึ่งอะโอกาส ลังหนึ่งเลยนะเนี่ย <laughs> จะกินหมดด้วยเหรอ <laughs> ไม่น่าจะหมดมั้ง เดี๋ยวต้องแบ่งคนอื่นเขากินแล้วมั้งนะ อืม แบ่งใครดี ฮะแบ่งน้าตั้มไหมน้าตั้มน้าตั้มน้าต้อมไหมเนี่ย ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย อืม โอเคเพื่อนๆครับ เนี่ย กินเงาะกันนะครับ